สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม wwe ทู เค ยี่สิบสาม กันครับสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดเก็บถ้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นถ้วยความสำเร็จที่เราสามารถรับได้ใน stream นะ เป็น challenge ง่ายๆ ที่เราสามารถเล่นเพื่อความสนุกได้ ในครั้งนี้จะเป็นการ Revenge ของ Kofi Kingston ครับ เป็นการล้างแค้น Brock lesnar จากการที่เขาเสียแชมป์แบบรวดเร็วในศึก SmackDown ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในวันที่ สี่ ตุลาปี สองพันสิบเก้า Kofi Kingston ครับ ต้องออกมาป้องกันแชมป์กับปีศาจร้ายอย่าง Brock lesnar ซึ่งตอนนั้นก็เข้ามาลอบทำลายและได้โจมตีใส่ Kofi นะครับทำให้เขาต้องออกมาป้องกันแชมป์อีกครั้ง ซึ่งแมตช์เริ่มได้ไม่ถึงครึ่งนาทีอะพอระฆังดังเท่านั้น Kofi วิ่งเข้าใส่แต่โดน Brock lesnar จับ เอฟ ไฟ ล่วงลงไปครับ และโดนจับกดนับ สาม แบบรวดเร็วทันใจแบบโอ้โดนแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ Kofi ป้องกันแชมป์มาตั้งนานเนี่ยนะ มาเสียให้ Brock lesnar ง่ายๆอย่างนี้เลยอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งตอนนั้นผมดูผมยังช็อกเลย หลังจากนั้นก็มีการอาออกมาเหมือน Kofi ก็มีความแค้นส่วนตัวอยู่นะครับ มาประชันหน้ากันอีกครั้งในศึก Royal Rumble นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนั้น Brock lesnar ก็ขึ้นมาเป็นคนแรกแล้วก็กวาดทุกคนลงนะครับ จน Kofi Kingston ขึ้นมา โมเมนตัมก็เป็น Kofi นะครับที่เสียเปรียบอยู่แล้ว จากนั้นก็มี Rey Mysterio และ Big E นะครับเข้ามาลุม Brock lesnar แต่สุดท้ายก็โดนกวาดเรียบครับ และเป็น Kofi ที่โดน เอฟ ไฟ ตกเวทีนะครับ ตกรอบไปเลย เอาละครับเกินมาพอประมาณและเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันครับว่า Kofi Kingston ที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยจะเจอกับ เอ ไอ ของ Brock lesnar ในระดับ Legend ซึ่งเราก็ต้องไปตั้งค่าใน gameplay ก่อนนะครับ ใน Option นะครับ ปรับ Difficult นะครับ เป็นระดับ Legend และ Save ครับ จากนั้นเราก็มาตั้งค่าแมตช์นี้เลย เป็น Normal Match นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในศึกไหนดี น่าจะเป็น WrestleMania ดีกว่าหรือ SmackDown ดีวะ เอาเป็น WrestleMania ปี อ่าครั้งที่ สามสิบสี่ แล้วอันนี้ไม่ใช่ครั้งที่ สามสิบห้า เหมือนตอนนั้นนี่ เอาเป็นครั้งที่ สามสิบแปด แล้วกันครับ ซึ่งเป็น Dark Match นะครับ แมตช์ลับที่ไม่มีใครรู้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายอ่าให้ challenge นี้มาเพื่อให้ทุกคนเล่น Kofi ไปเอาคืน Brock lesnar เอาจริงๆคือ Brock lesnar ระดับธรรมดาก็คือยากแล้วนะ ต้องมาเจอระดับ Legend เนี่ยผมบอกเลย ยาก ยากแน่ๆ โอเค หา Kofi ก่อน Kofi Kofi โอเค ต่อไปเป็น Brock lesnar รู้สึกว่าจะไม่ fix ปีนะ เอาปีไหนก็ได้ เอาเป็นปีปัจจุบันแล้วกันครับ มีอยู่สามปีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ let's go ศึก WrestleMania ครับครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ ย้อนกลับมาอีกครั้ง แมตช์ dark match ที่ไม่มีใครได้พบได้เจอได้เคยเห็นนะฮะ
Take over your soul.
<laughs> แต่ตามจริงคือ Brock lesnar ต้อง เจอ กับ
Enthusiasm should be the middle name for Kofi Kingston.
โรมันเรนนะฮะ
Whose mother would name them Unbridled Enthusiasm, Cole?
The following is scheduled for one fall, making his way to the ring, representing the New Day,
จาก The New Day ครับส่งเข้าประกวดครับ
West Africa, weighing in at two hundred
จากเซาท์แอฟริกา
twelve pounds, Kofi.
สองร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับ Kofi คิงสตัน ครับ
Hey, remember WrestleMania, Byron, where Kofi finally climbed the mountain? Kofi Mania ran wild. I will never forget it as long as I live, Michael.
รอดเลยล่วงครับโคฟี่วันนี้
After eleven long years, Kofi Kingston climbed that mountain.
New Day Rush ไป มาเจอพี่บล็อกกันบ้างครับ ร็อกชาวไร่ของเรา
He is the alpha male of our species.
Brock lesnar เองก็
And Lesnar looking to dominate.
โอ้โห ระดับ legend นะ ขนาดระดับธรรมดายังสู้ยากเลย แล้วมาระดับ legend นะครับ เอ ไอ Legend ก็เอาลงยากครับ ผมเคยสู้กับตำนานหลายคนมาแล้วนะ แต่ว่า
Weighing in at two hundred ninety-five
สู้ยาก มันมันไม่จบที่ finisher แค่ สองสาม ครั้งแน่นอนครับ บอกเลย Brock lesnar
It is cowboy time at the Showcase of the Immortal.
Cowboy Time นะ ผู้บรรยายนะ
Brock Lesnar has been a WrestleMania main eventer ever since his first WrestleMania.
ครับ
Uh-oh, no! What a malicious attack.
อ้าว
This is about getting the edge, not having fun, Saxton.
นี่ครับ clothesline ก่อนเลยนี่
Action has made it back to the ring, and we can officially start this match.
ไม่ให้ตั้งตัว ก่อนครับ นี่ครับปั๊มด้วย clothesline อัดกับ turnbuckle
Oh, man. Yeah, the refs got their hands full in this one.
นี่ครับอืม
And that was an efficient display of offense with that maneuver.
กระโดดเตะครับ จุกเลย ดิ
Oh, my gosh!
เอาโดนจับได้แล้ว อัดเวียง
Looking worse for wear in the corner now.
กับ turnbuckle โอ้ย เล่นงานแขนโคฟี่ก่อน
Gotta hurt. Making the arm numb makes your opponent very vulnerable.
บล็อกได้ครับศอกกระแทก ตบนี่ครับตบ
Two-hand chop. Oh, strong impact.
เตะ เอาโดนจับ ได้
Whenever Brock Lesnar is on the match card, you know the odds are always in his favor.
โดน Fisherman suplex ครับ
How has Brock been able to dominate the W W E for as long as he has, Corey?
หลังแอน เลย แหม
Lesnar has conditioning that Greek gods would envy, Cole.
โดนจับ suplex อีก โอ้โห
His strength,
แอนกว่าเดิมอีก
his stamina, his speed, his ability to absorb pain.
ต่อยอ่ะ เตะ
All of those skills come from that foundation.
ต่อย บล็อกได้ เจาะจับมาเข้าล็อกใส่ suplex อีกทีครับแหม
Sent flying. Just got thrown around like a sack of
เอาละครับ
you-know-what.
Brock lesnar เด็กๆจะชอบครับสำหรับโคฟี่นะ
Chicken wing, underhook, uh-oh.
แต่ผู้ใหญ่จะชอบบล็อก
Cover here.
Brock lesnar จับกดเลยครับ นี่นิ่มๆ อ้าว
And a good strong kick out there.
<laughs> กดผิดนะได้แค่หนึ่งครับ
He is too fresh to have been kept down there.
โดนกระทืบที่อืมที่หลัง
Uh-oh.
จับรวบมาต่อย
Full mount.
อัด อัดด้วยท่อนแขน
Hammer fist. Striking at will.
นี่ฮะ
The ref might want to stop this one.
ท่อนแขน ท่อนแขน ต่อยต่อย
Lesnar unleashed.
อืม หลบได้ครับ โค ฟี่
Escape just in time.
ตบหลบได้เหมือนกันอ้าวจับเวียงอัด turnbuckle
He went right into that turnbuckle.
หลบได้ครับโค ฟี่
Oh, not quite what Brock intended.
อ้าว ห้อยแบบนี้ก็เข้าล็อกเอ้านี่ <laughs> เกือบไม่ทัน จับ Brock lesnar ลุกขึ้นมา เวียงไปที่เชือกครับ หลบมา รวบหลบมาอีก นี่ฮะ
Vicious double foot stomp.
double stomp ครับ
He's lost some of his wind now.
ต่อย เตะจับขาได้ ศอกกระแทกบล็อกได้
With a
ต่อย คืน
counter for counter. Now can he capitalize on
standing dropkick หนึ่งทีครับ Kofi เด้งเชือกมา
Uh-oh, blocked it.
โอ้ย โดน เข่าครับ
The knee hook could provide a huge turnaround.
ดักไว้ก่อน โดนเข่าอีกทีครับโอ้ย Kofi บอกขอลงไปตั้งหลัก แป๊บ
And up the turnbuckles we go.
ขึ้นมาบนเชือกครับ Kofi โดนหรือเปล่า
Taking flight.
หลบได้ใส่ power slam ครับ ลิ้นรัวเลยผม มาครับ อ่า Kofi อ้าว Brock lesnar จับเสียบเข้าล็อก ใส่ power bomb หรือเปล่า
Put in position now.
power bomb กับขอบเวทีครับ แล้วก็
Bomb onto the apron.
ลากอัด
And that was taking the attack to the competition with that one.
โคฟี่บอกโดนใส่ jawbreaker ก่อนครับ
Great reaction from Kofi.
ขึ้นไปตั้งหลักด้านบน ไม่ขึ้นมาใช่ไหม นี่ครับพุ่ง พุ่งเหลาเสียบไปเลยครับ
Whatever it takes to win.
Brock lesnar บอกเฮ้ย
And he tosses it back in now.
มาเหนือ เมฆจังวะ เอาเอาจับได้ครับ ใส่ suplex อีก
Suplex brings them down.
Kofi โดนรวบ
Oh, deadlift.
powerbomb ครับ
Sit out powerbomb.
ไม่กดด้วยจับทิ้งไป
Thunderous impact.
หลบได้ครับ Kofi
Had that scouted.
โดน spear ครับ
Nice takedown.
โอ้โห
He's absorbing some tough hits now. That's the brutality we've come to expect from Brock.
โดน หักแขน ครับ
Punishing stretch.
ยังไงบล็อกโดน suplex อีกทีครับ Kofi หลังแอนแล้ว
Kofi gets out of the way.
ต่อยโดน
Lesnar with a waist lock.
จับ โอ้โห เจอเป็น suplex
We're about to take a trip, gentlemen.
เจอเป็น Suplex อีก ที
This is where Brock Lesnar is at home.
Suplex City ครับ โดนครั้งที่สามครับ โอ้ย จะใส่เลยเหรอ เอฟ ไฟ
Oh, I think we're gonna see it.
เอาเลยเหรอพี่
Lesnar.
โดนเลย เอฟ ไฟ ยังไงครับ รอดไหม
Brock's got this in hand.
And a kick out.
อื อรอดอยู่ครับ Kofi เกือบไปแล้ว
How the hell do you kick out of that? I have no words.
อ่ะขึ้นเชือก
Not even a two count?
ครับขึ้นเชือก
And Lesnar is furious right now. Kicking out of that may have been a poor decision. He's looking completely lost as he finds his footing.
อ๋อเรียกให้ลุกด้วยอ่ะ
Blast off.
Power Slam อีกรอบครับ
The U-turn Kofi needed in this match could have been that right there.
เอาได้เวลาครับใส่ Boom Drop บูมไก่ Boom Drop ขาคู่ครับ เรียกครับเตรียมตัว
He's begging him to get up so he can put him back down.
ใส่ Trouble in Paradise อ่ะตบมือแปะแปะแปะ Trouble in Paradise ครับเฉือนเฉือนครับ
Can that finish the beast off?
ไป เลยไหม Brock Lesnar หนึ่ง สองไม่ไปแน่นอนอยู่แล้วครับไม่ยอมง่ายๆอยู่
Saw that coming.
แล้ว
I think Paul Heyman's heart just skipped a beat.
เตะเข้าหลัง
Was that a wake-up call now for Brock Lesnar?
เด้ง เชือก มาเมื่อกี้ไม่
Has it just angered the beast more?
ได้ใส่ นี่ฮะ ปั๊มครับ
And Kofi's starting to become disheartened. He's given everything tonight.
เตะ
Ooh.
เด้งเชือกมาอีกที
No, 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 no.
นี่ครับ
Clearly waiting for that.
โอ้ยโดน
And Kofi Kingston is really taking a pounding.
เป็นซิกแซกนะ เหมือนของ ดอฟซิกเลอร์
What the ever. Holding on by a thread, maybe even less at this point.
จับลุกขึ้น มา โดนต่อยต่อย combo ต่อยหน้าหงาย
The Beast incarnate just toying with his dinner right
โค ฟี่บอกออยพังงาบพังงาบไปที่ขอบเชือกแล้วครับ
now. Sends the knee to the face.
นี่เข่ากระแทก ไว้ก่อน
That'll stop you. He climbs into the ring.
ตบเอ้าหลบได้ซะงั้นโดนจับเวียงที่เชือก โดนต่อยท้องครับอืม
Shot to the midsection connects.
เจ็บท้องน้อย
And the hits to the core keep coming.
จะใส่ suplex อีกรอบครับออย
Suplex.
เตะก่อนนี่ Payback มาได้ เตะเข้าหน้าหงายไป
Authority! And there's another attack from Kingston.
ตีครับ เตะ โอ้ ยพี่แกก็
The end for Lesnar could be soon if he doesn't show more resistance here.
กิ้ง กิ้งกิ้งเนี่ยเต้นเต้นเต้นอ่ะ เอาหลบได้ครับ
And he barely evades.
ต่อยเตะบล็อกได้อ่ะนี่ฮะอัดด้วยท่อนแขนเตะครับ
And That was a successful bit of offense with that maneuver.
ก้านคอครับ เตรียม ตัวครับใส่
Kofi getting set.
Trouble in Paradise อี
Could be one move from victory.
กรอบ Trouble in Paradise ครับโอ้เรียบร้อย
Paradise.
จับกดครับ
And Kofi makes the guard.
หนึ่ง สองไม่ยอมครับโอ้โห
Just inhuman tenacity on display from Brock Lesnar.
โกฟี่บอก อะไรกันครับ เนี่ย
He was basically operating on natural instinct with that kick out.
เฮ้ย พอ ยอมก็ยอมได้ แล้วฉันอยากได้ถ้วย
No two ways about it, guys. Kingston
โดน clothesline เลย
is probably sick over it right now.
springboard ไหลขึ้นมาเตะเอาหลบได้
After what we've seen so far, you cannot question the lengths these superstars are willing to go.
โอ้ย โอ้ย โดนตุ๋ยท้อง อย่านะ อย่าเอฟไว้
The limit to physical exhaustion
ไม่ให้ครับ
being surpassed.
เอาเตะวืดอีกเอา double arm เกี่ยวเอี่ยวตัวหลบมาได้นี่ครับเกี่ยวออก
Counters that with an arm drag.
มา
Oh, ouch.
There are no words for the ride these fans have gone through in this match.
Leg drop ครับ อือหือ
It has been a roller coaster, and I don't think the
โอ้ยต่างคนต่างบล็อก ต่างคนต่างโจมตีครับโดนเตะเอ่อต่อยครับหน้าหงายไป อ้าว Brock lesnar จะทำอะไรอ่ะ นี่ครับ กระโดดโจมตีก่อน
Lesnar moves.
นี่ครับเตะ
Enzuigiri. Kofi transmitting the power of positivity right about now.
บูมไก่ อ่ะ อ่ะ พลิกตัวหงายขึ้นมา
Headed up, he's thinking big.
ขึ้นเชือก ครับ Kofi kingston
Getting up, but doesn't have a clue what's coming at him.
อ่า เรียกให้ลุกขึ้นมา
Sky high.
นี่ฮะ crossbody ครับ
Oh.
ยังไงครับ Kofi เตรียม ใส่ Trouble in Paradise อีกรอบ
Brock's looking sluggish.
ครับ ครั้งที่สามแล้วนะ
Things could be winding down for him.
หลบได้เอาโดน back kick อุ้ย
Super kick in response.
โดนจับ suplex เลยครับ Kofi บอกอ้อยใส่ซ้ำบ่อยเกินครับจับทาง ได้
The ground beneath my feet is shaking.
บร็อกเลสเนอร์นี่กางแขนครับบอกว่าอ่อนเหลือเกินครับ วิ่งมาแล้วก็หลบได้ครับ Kofi วิ่งมาแล้วตีฮะ standing dropkick อัดลงไป เด้งเชือกมาอีกรอบนะ นี่ครับ
Strongest splash.
splash อ่า ต่อยเอาเตะ จะไปไหนล่ะพี่
Saw it coming.
อุ้ย ต่อยหลบได้ หลบได้เหมือนกัน ใส่เลย เอส โอ เอส เอส โอ เอส ครับจับกดครับได้ไหม
Gotta be
หนึ่ง
two.
สองไม่ยอม
Fall. Incredible resiliency.
โคฟี่บอกเอาหน่อยขอหน่อยละกันครับวันนี้วันแก้แค้น Trouble ครั้งที่สาม
Where he wants him.
ได้ไหมครับ Trouble in Paradise ครับเรียบร้อยครับ
Trouble in paradise.
จับ กด
What an exclamation mark right there.
ได้ไหมหนึ่ง สองไม่ยอมครับโอ
If it was anyone other than Brock Lesnar to kick out there, I'd be more surprised.
้ ย พี่ มัน มันต้องได้แล้วป่ะ
The supreme being of our species doing inhuman things.
โค้ชเอาจับปีโค้ชลายพลาดชิบหายแล้ว
And Kofi just delivered what has put so many superstars away, and he's shocked that it didn't produce the same results.
อืมจะ ใส่ Suplex City หลบได้ครับโค ฟี่ ตบเอาหลบได้เหมือนกันจับเวียงอันเทอร์บัคเคิลหลบ ได้
Saw that one coming.
นี่ฮะ ยัน
He's got that boot right up against his face.
ยัน
Come on. Feed off the W W E Universe.
เต้นเต้นอ่ะเต้นเต้น
This place is starting to...
ขอขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย อ่ะเรียกให้
Looks like he has his finger on the trigger now.
เลสเตอร์ขึ้นมา มามามา วิ่งมาเสริมแรงเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้นี่หว่า <laughs> springboard มาแล้วก็ crossbody หลบได้หูเสียงกระดูกหักดังกรอบ
An absolute foolhardy decision made there. That could be very costly.
โอ้ยโดนจับ
Don't know if the risk was worth it.
โดนบีบคอตุ๋ยท้องครับอื
Gut. Took the wind right out of you.
ม จับเหวี่ยงไปทางนู้นโอ้ย ยังไงครับ
Headlock applied, tossed without regard.
เหวี่ยงครับล็อกคอแล้วเหวี่ยง สี่แล้วนะครับอืมเหวี่ยงไม่ยั้งครับตอนนี้ Lesnar double arm แล้ว suplex
Suplex over and over again, getting beaten down with force.
Lesnar จับยังไงต่อยอ่ะ
Back suplex, no!
ใส่
Driven down. And his torso continues to be targeted.
เจ็ดแล้วนะ พี่ ขึ้นมาเถอะ
They could be disrupting the flow of air at this point.
เอาฉันขึ้นไปที
What's coming next? Taking their time.
นายแล้วนะ
Oh, punch to the gut. Took the wind right out of you. Kofi Kingston needs to rally.
เฮ้ย
Lesnar's conditioning serving as a strong foundation for these attacks.
โอ้ยไม่ทัน
The Beast Incarnate in a good spot here.
โอ้ยทัน
Coming back to the ring.
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
Into the corner he goes, a perfectly placed target, and that definitely made solid impact.
โดน อัด บีบได้ครับ Kofi ล้มลงไป
Kofi got it back. This could be it, a cover for the win.
พลิกศพกด
And you can debate whether or not that would have been the end.
เอา ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ยังปานี อยู่
Interesting decision there.
ทุบ
Big four.
เตะ
And
เตะ
Cabeza.
เตะ
Well-placed kick.
อ้าว เด้งเชือกมาใส่ Boom Drop อีกที Boom Drop อัดครับ
Jarring impact.
โดนโอ้ โห
Big knee buys him some time.
หลบได้อ่ะหลบได้ยังไงพี่ อัด อัดก่อน อัดอีกที
Pop onto the stomach creates the...
ครับ Trouble in Paradise ครับโอ้ย
Kofi was perfectly on target.
ขออีกรอบครับ สามศพ สามศพ Trouble in Paradise ครับเรียบร้อยไหม Brock Lesnar ยังไงไหม
Unloading shot once more.
ทนได้หรือเปล่า สอง เรียบร้อยครับโอ้ ย
Impressive win for Kofi Kingston.
ได้สักทีครับ
Here is your winner,
นี่ครับ
Kofi Kingston.
ปลดล็อกความสำเร็จนะฮะ
Here's your winner after a truly intense match.
โค ฟี่
I am awestruck, gentlemen.
แก้แค้นสำเร็จครับสำหรับ
We just witnessed another human being overcome the Beast Incarnate.
Revenger ครับ กว่าจะเอาลงนะ Topple ไป สี่ห้ารอบ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Kofi Kingston และ Brock Lesnar นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See ya!